เบบีมาแล้วจ้าส่อง7คู่รักคนดังคลอดลูกเดือนธันวาส่งท้ายปี 2565 ถือได้ว่าเป็นปีทองทั้งปีจริงๆสำหรับเราคนดังที่พร้อมใจกันคลอดเบบีส่งท้ายปี 2565 แถมเราหนูน้อยก็น่ารักน่าชังไม่ใช่น้อย งานนี้จะมีคู่รักดาราคู่ไหนกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ 1. เวียและวิกกี้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเต็มตัวแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มเวียศุกลวัฒน์หลังจากที่ตื่นเต้นนับวันรอเจอลูกสาวคนแรกมานานหลายเดือนล่าสุดวิกกี้ภรรยาสาวคนสวยก็ได้คลอดลูกสาวน้องวีรินไปเมื่อวันที่ 19 ธันวาคมเป็นที่เรียบร้อยเรียกได้ว่ายิ่งเห็นหน้าเบบีก็ยิ่งหลงน่ารักน่าชังได้คุณพ่อและคุณแม่ไม่มีผิดโดยงานนี้คุณพ่อสุดหล่อก็ยังได้คอยโพสต์ภาพลูกน้อยรัวๆให้ทุกคนได้ชื่นชมท่ามกลางคำยินดีจากคนในวงการและแฟนคลับอย่างมากมายทีเดียว 2. เชนและเจมส์สิ้นสุดการรอคอยและขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกดกเป็นที่เรียบร้อยสำหรับครอบครัวของดาราและนักธุรกิจเชนธนาไตรชาติและภรรยาสาวเจมส์การกัลยาที่ได้คลอดลูกแฝดสามชายหญิงไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยท้องแฝดสามนี้เป็นชายแฝดแท้จากไข่ใบเดียวกันและผู้หญิงเป็นแฝดไข่คนละใบทั้งยังเผยชื่อที่ได้ตั้งเอาไว้ซึ่งแฝดชายชื่อน้องสโนและน้องสกายเลอร์ส่วนน้องแฝดหญิงชื่อน้องสตารี่ท่ามกลางความยินดีอย่างล้นหลามเลยทีเดียว 3. นาทีและอิงฟ้าคลอดทายาทไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับมือกีตาร์อย่างนาทีกัสโนวาที่ได้โพสต์ต้อนรับลูกสาวคนแรกหลังจากอิงฟ้าดำรงชัยธรรมลูกสาวคนสวยของอากูไพบูลย์ผู้บริหาร GMM Grammy ได้คลอดเบบีออกมาให้ได้เอ็นดูกันทั่วหน้าเมื่อวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมาท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทั้งคู่อย่างมากมาย 4. กันและพลอยขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ลูกสองสำหรับกันกันตถาวรและพลอยอัยดาที่หลังจากมีน้องพร้อมลูกชายคนแรกแล้วตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังได้โซ่ทองคล้องใจอีกหนึ่งคนนั่นก็คือน้องพลาวลูกสาวที่เพิ่งลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งทางคุณลูกคุณแม่ก็สุขภาพดีหายห่วงทั้งคู่และที่สำคัญน้องพลาวนั้นยังน่ารักน่าชังสุดๆใครเห็นก็เป็นต้องเอ็นดูไม่น้อยเลยล่ะค่ะ 5. รถเมล์และบอลยินดีด้วยอีกคู่สำหรับนักแสดงสาวรถเมล์คนึงนิดและสามีบอลสุเมธที่ได้ถึงกำหนดคลอดเบบีตัวน้อยไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่ 18 ธันวาคมพร้อมตั้งชื่อลูกชายสุดลึกซึ้งว่าน้องคิดโดยเริ่มจากคุณแม่ที่ชื่อคนึงนิดเท่ากับคิดถึงเสมอลูกชื่อคิดจึงเท่ากับคิดถึงแม่เสมอส่วนคุณพ่อนั้นคือคนคิดชื่อนั่นเองความหมายดีและน่ารักน่าชังได้คุณแม่มาไม่มีผิดจริงๆ 6. เทยาและมิก้าทำเอาเราบรรดาแฟนคลับและคนรักเด็กต่างใจฟูไปตามๆกันสำหรับข่าวการคลอดทายาทเบอร์ 2 ของครอบครัวซุปตาอย่างเทยาโรเจอร์และมิก้าชูนวลศรีที่ล่าสุดบนอินสตาแกรมของคุณแม่ลูกสองป้ายแดงได้มีการโพสต์คลิปวิดีโออวดความน่ารักน่าเอ็นดูของลูกชายตัวน้อยอย่างน้องจาเดนที่เพิ่งลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมาท่ามกลางแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว 7 เกี่ยวก้อยและโย ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ป้ายแดงอีกคนสำหรับนักแสดงสาวเกี่ยวก้อยขวัญกวิน ที่ล่าสุดได้คลอดลูกสาวคนแรกเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาท่ามกลางความปลื้มปริ่มของสามีอย่างโยดนุ ที่อยู่เคียงข้างไม่ห่าง โดยสาวเกี่ยวก้อยยังได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าครอบครัวในห้องคลอดเป็นครั้งแรก พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า Welcome my baby ดายา โดยมีเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการเข้ามาคอมเมนต์ยินดี และเอ็นดูหนูน้อยอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ